พุทธวจนะ ความเพียรพอดีพร้อมด้วยความสามัคคี โสนะ ข้อนี้ก็เป็นเช่นนั้นแล กล่าวคือ ความเพียรที่บุคคลปรารภจัดเกินไป ย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่าน ย่อหย่อนเกินไป ย่อมเป็นไปเพื่อความเกียจคร้าน โสนะ เพราะเหตุนั้นแล เธอจงตั้งความเพียรแต่พอดี จงเข้าใจความที่อินทรีย์ทั้งหลาย ต้องเป็นธรรมชาติที่เสมอเสมอกัน จงกำหนดหมายในความพอดีนั้นไว้เถิด พระเจ้าข้า ข้าพระองค์จักปฏิบัติอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลาย ในทิศใดพวกภิกษุมีความพร้อมเพรียงกัน มีความบันเทิงต่อกันและกัน ไม่ทะเลาะวิวาทกัน เข้ากันได้สนิทเหมือนน้ำนมกับน้ำ มองดูกันด้วยสายตาแห่งความรักอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ทิศนั้นเป็นที่ผาสุกแก่เรา แม้ต้องเดินไปอย่างเหน็ดเหนื่อย จะป่วยการกล่าวไปใหญ่ถึงการที่เพียงแต่นึกถึง ในกรณีนี้เราเชื่อแน่แก่ใจว่า เป็นเพราะภิกษุเหล่านั้น ได้ละทิ้งธรรมสามอย่างเสียแล้ว และพากันมาถือเอากระทำเพิ่มพูนให้มาก ในธรรมสามอย่าง ก็ธรรมสามอย่างอย่างไรเล่า ที่พวกภิกษุเหล่านั้นพากันมาถือกระทำเพิ่มพูนให้มากสามอย่างคือ หนึ่ง เนกขัมมวิตก การตรึกในการหลีกออกจากความพัวพันในกาม สอง อัพยาปาทวิตก ความตรึกในการไม่ทำความมุ่งร้าย สาม อวิหิงสาวิตก ความตรึกในการไม่ทำตนและผู้อื่นให้ลำบาก ธรรมสามอย่างเหล่านี้แล ที่ภิกษุเหล่านั้นพากันมาถือกระทำเพิ่มพูนให้มาก บาลีติกนิบาต อังคุตตรนิกาย เล่มที่ยี่สิบ หน้าที่สามร้อยห้าสิบห้า ข้อที่ห้าสิบหก สาธุ